สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Silver Gale กันอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเราเอาตอนในมังงะสองตอนมัดรวมกันเลย เพื่อที่จะได้ทุกคนดูแบบจุใจกันไปเลยนะครับ งั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มดูฝากให้ทุกๆคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ความเดิมจากตอนที่แล้ว
ท่านธอร์ เป็นแผลด้วยฝีมือของมนุษย์ ไม่จริง ไม่จริง
ตอนนี้ทั้งสุดยอดคนอย่างลิปโป้และสุดยอดเทพอย่างธอร์ต่างบังเอิญคิดในสิ่งเดียวกัน หากสถานที่และเวลาเกิดไม่สิ หากพวกตนเป็นเผ่าเดียวกัน เจ้าใช้ได้เลยนี่หว่า ไม่เบานี่ น่าเสียดายนักที่เจ้าเป็นแค่มนุษย์ คงเรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับกันไปแล้วพงศาวดารสามก๊กเคยบันทึกเอาไว้ว่า ลิปโป้เฟยเสียงเป็นชาวอำเภอจิ่วหยวนมณฑลอู่หยวน แต่จริงเท็จเพียงใดไม่มีใครรู้ สิ่งเดียวที่รู้คือ ตั้งแต่จำความได้เขาก็ออกเดินทางเพื่อแสวงหาความแข็งแกร่งลิปโป้มุ่งหน้าไปยังบนผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ เพื่อค้นหาผู้ที่แข็งแกร่งกว่าตน ผู้ใดที่เข้ามาขวางทาง มีแต่จะต้องถูกกำจัด สถานเดียว ระหว่างที่ออกเดินทางตามหาศัตรูที่แข็งแกร่ง คนแล้วคนเล่า นามของลิปโป้เฟยเสียงก็ได้ขจรกระจายไปไกล ทั่วทั้งแผ่นดินจีน กระทั่งวันหนึ่ง ผู้ที่ขวางหน้าก็หายไปจนสิ้น ที่เพิ่มขึ้นมีเพียงผู้ที่คอยติดตามรับใช้อยู่เบื้องหลัง ช่วงเวลาสามสิบกว่าปี แห่งการเดินทางของลิปโป้เฟยเสียงทำให้เขาเข้าใจว่าในที่สุด ในยุทธจักรนี้ไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้ของข้าอีกแล้ว พงศาวดารสามก๊กบันทึกไว้อีกว่า ลิปโป้
นายท่าน
พ่ายแพ้ในศึกใหญ่ของโจโฉจนถูกจับเป็นเชลยโจโฉเหม่งเต็ก
ไว้ชีวิตข้าด้วย มอบทัพม้าคืนให้ข้าเถิด แล้วข้าจะยกแผ่นดินนี้ให้ท่านโจโฉ
ลิปโป้พยายามขอร้องสุดชีวิตเพื่อให้ได้พ้นจากโทษตาย แต่ที่สุดแล้วมันคือความจริงอย่างนั้นเหรอ ไม่ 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 ที่ลิปโป้ตกเป็นเชลยนั้น สาเหตุที่แท้จริงนั่นคือความเบื่อหน่ายฮะเอ๋อันเกิดจากความสิ้นหวังที่ได้รู้ว่าตนแข็งแกร่งที่สุดในใต้หล้านี้แล้วต่างหากเออรีบๆจัดการมันให้เสร็จเถอะ ข้าเบื่อจะตายอยู่แล้ว ในที่สุดก็ได้เจอศัตรูที่ทำให้ข้าต้องสู้แบบพลีกายถวายชีวิต
เป็นครั้งแรกเลย ที่ได้เห็นนายท่าน ลิปโป้เฟยเสียงคนนั้น <laughs> ยิ้มอย่างมีความสุขจนถึงขนาดนี้
อืม อืม หนึ่งในสิบสองเทพแห่งโอลิมปัส เฮอร์เมส
ท่านซูส รู้สึกยังไง มีอะไรขับข้องใจอย่างนั้นเหรอครับ
ดูเหมือนว่าจะเกิดเรื่องเหลือเชื่อขึ้นซะแล้ว
ทำไมน้ำหน้าอย่างมนุษย์ถึงสู้กับเทพได้อย่างสูสีนะเหรอครับ
โอ้ยหนวกหู อย่าตะโกนระยะเผาขนเซ่หูข้าไม่ได้ตึงขนาดนั้นโว้ย ฮึนั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่อีกเรื่อง ปกติถ้าปะทะกับค้อนโยเนียของธอร์อาวุธของมนุษย์ย่อมต้องแหลกในพริบตา แบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้ เพราะอาวุธมนุษย์ไม่มีทางต่อกรกับเทพศาสตรา เอะหรือว่า โหโห อย่างนี้นี่เอง ทำแสบจริงๆนะนางหนูวาคิรี่
ทท่านพี่ รู้สึกว่าท่านซุดจะมองมา แล้วส่งยิ้มชวนขนลุกให้ด้วย ดูท่าจะรู้ตัวแล้วสินะ
ก่อนเริ่มศึกแร็กนาร็อก
ไม่ต้องห่วงหรอกเกล ข้าเลือกผู้นำทัพฝ่ายมนุษย์ไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้นะคะท่านพี่ ชายคนนี้อันตรายเกินไป ฆ่าชีวิตคนเป็นกองเท่าภูเขา ยังกล้าพูดว่าน่าเบื่ออีก อีกอย่าง ต่อให้ลิปโป้เป็นขุนศึกที่แข็งแกร่งที่สุดในสามก๊ก แต่เขาจะชนะการดวลกับเทพตัวต่อตัวได้เหรอคะ คู่ต่อสู้เป็นถึงท่านธอร์เชียวนะ แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้อย่างนั้นเหรอ แหล่งกำเนิดพลังสุดโกงของเหล่าทวยเทพก็คือเทพศาสตรา อาวุธของพวกเขาที่ถูกสร้างขึ้นบนสวรรค์ อาวุธที่มนุษย์ตีขึ้นมานะ เจอกับเทพศาสตราก็ไม่ต่างอะไรกับของเล่นเด็ก ฟังนะเกล ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้หรอก ที่มนุษย์จะเอาชนะเทพที่มีเทพศาสตราอยู่ในมือ ปะ เป็นไปไม่ได้ สู้ไปก็แพ้เนี่ยนะ <laughs> นั่นสินะ สู้ไปก็แพ้ แต่ถ้าเกิดมนุษย์มีเทพศาสตราล่ะ เอ๋ ใช่แล้ว เพราะสิ่งที่ต่อกรกับเทพศาสตราได้มีแต่เทพศาสตราเท่านั้น เรียกเราหรือเปล่าคะท่านพี่ พวกเราวาคิรี่ทั้งสิบเอ็ดคน มารวมตัวกันที่นี่ตามคำสั่งแล้วค่ะ พะพวกพี่ๆพะพวกเราสิบสามพี่น้อง อยู่รวมกันพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครั้งแรกเลยมมีอะไรงั้นเหรอ แลนกรีส มานี่สิ ค่ะ ท่านพี่
น้องสี่แห่งพี่น้องวาคิรี่ แลนกรีส
ท่านพี่กรีซ แลนกรีส เธอรู้จักเทพศาสตราของท่านธอร์ใช่ไหม แน่นอนค่ะ ถุงมือเหล็กยานเกรฟ ที่รับการโจมตีได้ทุกชนิด แล้วก็ค้อนสายฟ้าโยเนีย ที่เคยใช้ปราบยักษ์ทั้งกองทัพมาแล้วสินะคะ ใช่ ของสองสิ่งนั้นของท่านธอร์ ล้วนเป็นยอดเทพศาสตราของสวรรค์ หากจะเอาชนะท่านธอร์ให้ได้ ก็ต้องหาทางรับมือกับมัน แรนกรีส เจ้ายอมสละชีพเพื่อข้าได้ไหม ได้เลยค่ะท่านพี่ ข้ายินดี ส สละชีพ
อะอะไรกัน ทวนกลีดนภาของลิปโป้ เริ่มส่องแสงแล้ว
อาวุธนั่นมัน อืม ว่าแล้วเชียว นี่แหละคือความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวพวกเราวาคิรี เป็นความโกงของฝั่งเราที่จะใช้ต่อกรกับความโกงของฝั่งนั้นได้
ยามเมื่อวาคิรีจำแลงกายเป็นอาวุธให้กับมนุษย์ จะทำให้มนุษย์ใช้เทพศาสตราได้ ความสามารถที่ว่าก็คือ โวลุน
ฮ่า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 
ศัตรูที่ไม่มีวันพ่าย กับอาวุธที่ไม่มีวันพัง โลกเบื้องบนนี้มัน สุดยอดไปเลยวะเฮ้ย
อาวุธที่เกิดจากการก่อรูปเทพศาสตรา จะมีคุณลักษณะพิเศษของวาคิรี่แต่ละคนแฝงอยู่ น้องสี่แห่งพี่น้องวาคิรี่มีนามว่าแรนกรีส ซึ่งความหมายของมันก็คือ การทลายการป้องกัน It's the party time.
โยเนีย คือสุดยอดเทพศาสตรา ที่บดขยี้ได้แม้แต่ผืนปฐพี ทว่าพลังอันมหาศาลและความร้อนดังลาวา จะทำลายตัวผู้ใช้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นเทพธอร์จึงใช้ยานเกรฟในการป้องกันมือของเขา จากเทพปกรณัมนอร์สเอ็ดดา ถุงมือยานเกรฟ ซึ่งคอยยับยั้งพลังของโยเนีย จึงเรียกได้ว่าเป็นเครื่องป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในสวรรค์ นี่คือภาพที่ไม่มีวันเกิดขึ้นจริงได้
ทะทวนกลีบนภาของลิปโป้ทำลายยานเกรฟ จนแหลกเป็นผงอย่างกับมันฝรั่งทอด
ฮ่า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 เยี่ยมมากลิปโป้ เห็นหรือยังไอ้พวกเทพ นี่ละโคตรคนแห่งยุคสามก๊ก สั่นกันเลยละสิ
น้อย
ฮ่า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  เออน้องเล็กเอ๋ย นี่ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าต้องโอ้อวด ข้าอยากบอกเช่นนั้น แต่ในฐานะคนรู้จักที่ใช้ชีวิต ร่วมยุคสมัยกับหมอนั่น ความภาคภูมิใจในครั้งนี้ ข้าไม่อาจปฏิเสธได้จริงๆ
นายท่านลิโป
นายท่านลิปโป้
้ นายท่านของข้า เยี่ยมยอดมากขอรับ ท่าทางเพลิดเพลินสมเป็นนายท่านจริงๆไม่เสียที่ตันกงผู้นี้ร่วมขึ้นสวรรค์ไปกับท่าน
เฮ้ อย่างนี้นี่เอง ที่แท้ก็เป็นเช่นนั้นเองเหรอครับเนี่ย โห รู้แล้วอย่างนั้นเหรอ งานของพวกวาคีรีคือการขนส่งดวงวิญญาณ โดยจะลงไปยังโลกมนุษย์ และพาดวงวิญญาณแกร่ง ที่ตนเป็นคนพบเจอขึ้นมาบนสวรรค์ เพื่อก่อตั้งกองทัพเทพ เตรียมรับมือภยันตราย ที่อาจคุกคามสวรรค์ได้ แต่ อีกด้านหนึ่ง ก็มีข่าวลือมาตั้งแต่โบราณว่า เราวาคีรีหาได้เตรียมการเพื่อรับมือภัยอันตรายบนสวรรค์ หากแต่ พวกเธอมีใจเห็นพ้องต้องกันกับนักรบที่เรียกมาบนสวรรค์ จึงจำแลงกายตนเป็นอาวุธซึ่งเหมาะกับผู้ใช้มากที่สุด เพื่อให้มีพลังทัดเทียมเทพ โดยแลกกับการสละชีพของตน ชื่อของพลังนั้นก็คือ โวลุน นักรบที่วาคีรีรวบรวมมา ต่อสู้กับเทพด้วยพลังที่วาคีรีมอบให้ ศึกครั้งนี้ พูดง่ายๆก็คือ เป็นอย่างที่ว่าสินะครับ ใช่แล้ว พวกนางหนูนั่น มันคิดทรยศ เทพอย่างพวกเรา แต่ไม่นึกเลย ว่าพวกวาคีรี จะแหวงกัดพวกเราจริงจังขนาดนี้ แบบนี้ แบบนี้มัน ไม่ได้ตื่นเต้นแบบนี้มาตั้งแต่สร้างอวกาศแล้ว เนอะบลุนบลุนบลุ บลุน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 หิวจ๋า ไม่ต้องมาจ้องทางนี้เลยนะ ไอ้ตะเท่าตันหากลับ นนั่นมันอะไรนะ เออฮะ
นนั่นมันอะไรนะ
โยโยเนียพังแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่หรอก นี่มัน
หลอมละลายอย่างกับลาวาแน่
นะ นี่มันสุดยอด ร้อนแรงตามตำนานเปียบ ทำไมจู่ๆถึงได้ปะแปลว่าตำนานเป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ เทพธอร์ที่สูญเสียยานเกรฟไปข้างหนึ่ง ไม่อาจเหวี่ยงโยเนียด้วยสองมืออีกต่อไปแล้ว หืม
สเสียงอะไรนะ
โห นะนี่มันชีพจร หมายความว่ายังไง เสียงชีพจรของโยเนีย ในที่สุด ก็ตื่นแล้วหรือ
ชะชีพจรเต้น มันเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยเหรอ
โหโห ในที่สุดโยเนียก็ตื่นแล้วสินะ ตื่นเหรอครับ ตำนานของค้อนโยเนียกับยานเกรฟมีเรื่องหนึ่งที่มักเข้าใจผิดกัน ถุงมือนั่นไม่ได้มีไว้เพื่อป้องกันตัวธอร์จากพลังของโยเนีย หากแต่มีหน้าที่สะกดพลังของธอร์ไว้ในนั้น เพื่อไม่ให้โยเนียในสภาพก่อนตื่น ถูกกำจนแหลกคามือต่างหาก เฮ้อ ตื่นสายเสียเหลือเกินนะ เจ้าขี้เซา นี่ มนุษย์เอ๋ย ไม่สิ เจ้าชื่อลิปโป้สินะ ข้ามีเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอร้องเจ้า เจ้าอย่าเพิ่งตายซะละ
มนุษย์นามลิปโป้ทำให้เทพธอร์ต้องเอาจริงซะยิ่งกว่าเอาจริง จะเป็นยังไงต่อละทีนี้ การต่อสู้มาถึงจุดที่เทพไม่อาจยังรู้ความเป็นไปแล้ว
อ้าว ท่านพี่ ทำผิดกฎนี่ ปิดเครื่องมือสื่อสารสิคะ เออ ท่านพี่
รายชื่อ ผู้เข้าร่วมศึก Ragnarok มาแล้ว
เอ๊ะ นี่เหรอ ส ศึกสิบสามต่อสิบสาม จะตัดสินทุกอย่าง ในการนับถอยหลังที่เดิมพันถึงความอยู่รอดของมนุษย์ คนเหล่านี้คือสิบสามคนสุดท้ายสำหรับมนุษยชาติ
ฝั่งเทพ ซูส ศากยมุนี โลกิ อพอลโล โพไซดอน ซูซาโนโอะ เฮราเคลส ธอร์ ท้าวเวสสุวรรณ อนูบิส โอดิน เบลเซบับ ศิวะ ฝั่งมนุษย์ จินซีฮ่องเต้ กษัตริย์ลีโอนิดัส นิโคลัสเทสลา ซาสกิโคจิโร่ แจ็คเดอะริปเปอร์ อาดัม ไรเดน ทามิมอน โอคิโตะโซจิ เกรกอรี รัสปูติน มิเชล นอสดารามุส ลิปโป้เฟยเสียง ซิโมเฮลแฮ ซาคาตะคินโทกิ
สุดท้ายเหรอ <laughs> ผิดแล้วล่ะ Gale เรานักรบของข้า สักวันจะต้องได้รับการขนานนามว่า สิบสามมนุษย์ผู้ฆ่าเทพ <laughs> โอ้ยไม่ใช่อะไรออกนี่นี่อัดเทคที่ยี่สิบแล้วมันยังไม่ผ่านเลยโอเคเอ่อสวัสดีทุกๆคนเออไม่ใช่สิเอ่อเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี สามในครั้งนี้สำหรับคนที่ติดตามผมมาตั้งแต่คลิปแรกๆจนถึงตอนนี้ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะครับคุณอ่านจบหนึ่งเล่มแล้วเพราะว่าในมังงะ อี พี หนึ่งมันก็จะจบแค่ตรงนี้เลยนะครับก่อนที่จะไปขึ้น อี พี สองเอ่อก็เล่มที่สองนั่นแหละส่วนใครที่อยากจะดูต่อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยสุดท้ายนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ